<coughs> เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DeathDTman TV นะครับผม แล้วนี้ เรากลับมาอยู่ในเกม League of Legends กันอีกแล้ว Wild Rift ด้วยนะ อย่าลืม <laughs> แล้วผมก็เล่น support อีกแล้ว เนื่องจากผมไม่มีตัวเล่นนะ ผมก็เลยมาเล่น support แล้วผมมีข่าวดีสำหรับตัวเองนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังวางแผน ไม่ใช่วางแผนดิผมซื้อไปละ <laughs> ผมกำลังซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับ เป็น Rock Magic เจ็ด Ultimate นะครับผม คุณผู้ชมคิดว่ามันดีไหมผมว่าดีนะ แล้วผมสามารถอัดเกมได้ภาพสวยขึ้นไง
Headshot.
อย่าโป๊ผมดี เคทลินทำไมคุณผู้ชมสงสัยว่าทำไมผมต้องเจอเคทลินสามเกมติดวะ คือพวกคุณอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าผมนั้นอัดเกมวันต่อวันนะครับผมบอกให้เพื่อนผม ผมนี่เป็นนักสู้ตัวจริงนะครับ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 เกิดอะไรขึ้น
My shield is my sword.
อืมเจ็บไหมล่ะ เราต้องส่งเสียงดังไว้ก่อนครับ เวลากดเฮ้ย กดผิดจะกดฮิวเป็นกดแฟด
You can always trust Braum.
<laughs> ช่างมันช่างมัน ผมลนนะ <laughs> ใจเย็นก่อนเคทลิน คุณใจเย็นดี คุณอย่าห้าว ทำไมเคทลินทุกคนมาเล่นห้าวหมดเลยวะ คือนี่ผมผมสงสัยส่วนตัวนะ คือเขาเป็นโรคอะไรของเขา <laughs> ตาย ตายได้ไงวะ ช่วยด้วยฮะทุกคน ผมเจ็บมากฮะ คือต้องมีคนมาช่วยผม ป่าผมก็ไม่น่าจะรอดอะเอ้ย ผมมาช่วยแล้ว
If you have problem, you come to me first.
เออ เออเออเออเรียบร้อย สวย เอ้ย เคลิน เอ้ย หมดเลยเหรอ ฮึบบล็อกบล็อกบล็อก เอาเลยเพื่อน
Boom.
เอา
Headshot.
Why not enjoy some warm milk instead?
แตก เอ้ย โอ้โห นิ่งเลย เฮ้ย ไม่รอดว่ะ มาไฟไม่อยู่แล้วน่าจะได้เปรียบทางไฟนะผมว่า อืมมังกรก่อนเลย เรียบร้อย เอ้า โอ้โห เป็นไปได้ไงวะ ผมภูมิใจกับเพื่อนผม เฮ้ย <laughs> ตายหมด <laughs> ไม่เหลือ
Gotcha.
รอผมด้วยทุกคน เอ้ย อย่างนั้นแหละ perfect เฮ้ย ฮิว อืม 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 เฮ้ย มันไฟมันหนาแต่ว่า สวย ได้ไหม เอาเลย เข้า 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 ได้ป้อม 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 เออ ผมไม่อยากเอาคิวไง ผมจะให้ เอ ดี ซี ผมอะคุ้มไหมผมว่าคุ้มอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย ปักวอร์ดไปโผล่นู่นเลย
My shield is my sword.
อืม อืม
Gotcha.
อืม อืม เจ็บปะดี เจ็บปะดี ไม่รอดหรอกเพื่อน ไม่รอดหรอก ไม่รอด นิ่งเลย ตาย ไปสู่สุคติ กลับบ้านเกิดไปซื้อของ <laughs> คือพวกคุณควรจะรีบฟาร์มนะ
What could be better?
เออ สวย ได้ป้อมเลย เยี่ยม เออ ได้สองเอออุ้ยโคตรแรง อันตีทีเดียว <laughs> เก็บสี่ เก็บห้าเหรอ สวย ผมชมนะ ถึงแม้ว่าฝั่งศัตรูจะได้ ฝั่งผมจะไม่ได้ก็เถอะนะ เรียบร้อย นิ่งหนึ่ง ตาย ตายเลย กลับบ้านเกิด ฮึบบล็อก หลบ เออ คุ้มคุ้มคุ้มเพื่อน ยิง ยิง ยิงไอ้นี่ยิงไอ้นี่แหละ ผมจะบอกให้คุณยิงไอ้นี่แหละ เออ เอามังกร ฮึบบล็อก เออใครได้มังกรมาโอ้โห ไม่มีใครได้เลย ฮึบ กดฮิว ได้ไหมเออโอ้โห ลุงลาด ลุงแม่งเข้ม เอ้า <laughs> skill ว่าว กูจะถอยนะ ไปไปไปถอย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 ฮึบ Braum is here เดินทางไปข้างหน้าเพื่อกำจัดศัตรูตามลุงมาเลยโฮโฮโฮทางนี้
Braum is on the job.
ทางนี้ ตามเคลินอยู่เพื่อนถอย บอกให้ถอย เข้าใจหรือเปล่า ตามมา ลุงจะพาไปสู่สุคติ โอ้ เจ็บจังเลย ไม่เคยเจ็บแค่นี้มาก่อน
Good times, good friends.
เราถอยเคลินเรา ควรจะถอยนะ
What could be better?
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ยิงให้ผมหรือแกจะยิงเก็บเองหรือเปล่าฮะ อยากได้ตังค์คนเดียวฮะ เจ็บคอวะถ้าผมพูดอย่างเงี้ย เฮ้ย
If you have problem, you come to me first.
เออ เออ ฮึบ <laughs> ทำไมเคลินไม่ให้ผมพุ่งวะเออเออโป๊กผมรัดคิวไหมเออได้ไหมเฮ้ย ได้อยู่นะ เอาเลยเพื่อนเออขับมา เออ เออโอ้โหอืมอืมบล็อกอยู่บล็อกอยู่ มีคนตาย มีคนตายเออโดนไหมเฮ้ย บารอน บารอนเลย คุ้มคุ้มคุ้มไม่เป็นไร เฮ้ย เป็นว่ะ เพียงสบตา เหมือนหลุดไกล โดยหลุดไป เธอกากันด้วยสายอุ้ยโดโอ้โหโอ้โหผมทำได้วะ ผมทำได้คุณผู้ชม ผมลาได้โอ้โหผมเข้มมาก อุ้ย <laughs> แรงจังเลย <laughs> ทำไม damage มันรุนแรงขนาดนั้นวะเออ
Why not enjoy some warm milk instead?
อืม อืมเจ็บไหมเออไปเพื่อน ได้เอ้ย โอ้ยเอ้ย คุ้มไหม <laughs> คุ้มหรือเปล่าอันนี้ผมถาม เอ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งทิ้งผมดิก็คือคุณมากับผมคุณก็เอาผมไปด้วย
Good times, good friends.
<laughs> เกือบไม่รอด การเล่นบล็อกฉันบล็อกให้นาย อืมเจ็บไหมเล่า มันแรงจังวะ ใครทำไมใครแรงจังวะ คือมันต้องมีสักคนที่โคตรแรง อื้อ บล็อก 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 เออ สวย การเล่นถอยเพื่อน โอ้โห ไปเข้าทำไม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถอยก่อน ถอยก่อนทุกคน ถอย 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 เออบล็อก บล็อก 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 โอ้โห กันได้ทุกอย่าง สวย ถอยไหม ถอยก่อน ถอยก่อนนะ
Sleepy
อึ๊บ อืม อืม บล็อก โอ้ สวย กันได้หมดเลย
The darker the night,
ลุงลุงเข้มแล้วว่ะ ลุงไปหนึ่งนะลุงอยากได้
brighter the stars.
red buff ขอ red buff หน่อย <laughs> ลุงอยากได้ red buff เอ้ย อึ๊บ โดน โอ้ สวยงาม พริ้วไหว
When going gets tough,
มังกร
call
เอ้ย ผมบล็อก บล็อก บล็อก ผมยังไม่ตายใช่ไหม ผมยังอยู่ใช่ไหมทุกคน อย่าเพิ่งให้ผมตายนะ เออ คุม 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 เฮ้ย เกือบไม่รอด รอดอยู่นะ <laughs> โอเค กลับบ้าน เพื่อนเราสวย สวย หมดตี้ เดี๋ยวมาสนับสนุนเพื่อนก่อนนะ ป้อมกลางน่าจะไม่แตกหรอกมั้ง
If you have problem, you come to me first.
โอ้โห เพื่อน คือบาลอนใกล้ตายแล้วอ่ะ
Not so fast. What
กลับบ้าน โอเค โอเค กลับบ้านแล้ว ได้เปรียบแท้ๆไปตายเฉย ลุงพยายามแล้ว ลุงอาจจะต้องออกก่อไฟนะครับผม อ้าว ของเต็ม <laughs> ใจเย็นดี อย่าไปว่าเขา คนเราไม่เล่นดีทุกตาหรอก อาจจะมีตาที่แย่สำหรับเขา อาจจะมีตาที่ดีสำหรับเขาไง พวกคุณก็ใจเย็นดิ เออ คือผมก็เคยโดนด่า ผมเข้าใจนะ ผมก็ไม่เคยด่าใคร เอาตรงๆนะ ผมจะด่าแต่ผมไม่เคยพิมพ์ อาจจะบ่นเล็กน้อย บ่นแบบเล็กน้อย
The darker the night, the brighter the stars.
เออ เออ โอ้โห นิ่งเลย ผมมีบัฟมังกร ผมมีบัฟมังกร พวกคุณจะเอากับผมไหมล่ะ
Going gets tough, you call Braum. Let's end this. Braum is on the job.
อืม อืม ผมมีบัฟมังกร เออ เออ ผมมีบัฟมังกร เออ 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 บัฟมังกร <laughs> ลุงมีบัฟมังกร เออ เออ <laughs> ลุงมีบัฟมังกร เอากับผมไหมล่ะ เออ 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 บัฟมังกรไม่อยู่แล้วอ่ะ คุณผู้ชม เออ อันติ อึ๊บ เรียบร้อย นิ่งเลย อันติ โอ้ สวยงาม เฮ้ย ลุง ลุงโคตรเข้มเลย <laughs> ไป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 
Trust.
เคลินมานี่ ตรงนั้นได้ตังค์น้อย ตรงนี้ดิ เฮ้ย ช่วยลุงด้วย <laughs> ลุงไม่ไหวแล้ว โอ้โห ลุง ลุงเจ็บมาก
Times, good friends,
ลุงไม่มี buff มังกร แล้วอ่ะลุงไม่เข้มแล้ว
what could be better?
<laughs> ปึ๊บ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  คือผม อืม เออสวย เออ
First we fight, then we eat.
เออบล็อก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 เฮ้ยลุงลุงถอย ลุงยังไม่อยากตาย เฮ้ยลบบล็อกได้ สวย เฮ้ยหลังเข้า เออ
Strike like wrath!
ฮึบ
Braum is here!
อึบโอ้ บล็อกได้
Move like they hurt.
เออเออได้อยู่ไหม สวย คุ้ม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 อืมโอ้ย สวย perfect team
When going gets tough,
ไปต่อเพื่อนไปต่อ
you call Braum.
เอ้ย ถอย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 
Let's end this.
เออ เออถอยถอยถอยผมผมผมไว้ถอยคือผมไม่ได้บวก ผมจะถอย
The darker the night, the brighter the star.
ถอยเออ
Why not enjoy some warm meal?
เอ้ย teamfight ว่ะ โอ้โห ดูทุกคน teamfight สามมาทั้งห้าทำไปทำไมวะ เออ
Strike like wrath! Let's end this.
อึบอึบโดน
When going gets tough, you call Braum.
อึบโดน เรียบร้อย นิ่ง คุ้มคุ้มคุ้มตามมา
Good times, good friends, what could be better?
ไปไป push เฮ้ยลิเลียเออฮิว
My shield is my sword.
เออ เออ
Gotcha.
เออ
If you have trouble, you come to me first.
คุ้มไหม โอ้ยสวยเรียบร้อย attack attack เพื่อน กลาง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  เอาโอ้โห ไม่มีใครดันกลาง เอาบาลอนเฉย
Move like they hurt.
เออคือจริงมันดันกลางเราจบได้เลยนะ แต่เพื่อนไม่เอาอ่ะ คือเขาไม่ฉลาดพอไง <laughs> คือผมจะตายด้วย
So fast! Braum is here!
อ่าผิดข้าง ใจมันมีเธอโอ้ย สวย โอ้โหได้บาลอนอีกแล้ว ทีมผมแม่งมาพอมากับโชค attack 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 เลย เดี๋ยวกันเอง เดี๋ยวผมกันเอง
Not so fast!
ลุงกันเอง
When going gets tough, you call Braum.
เชชาเคลิน โอ้โห ไปช่วยเพื่อนดันเคลิน ตีป้อม ตีป้อมกาเลน กาเลน
You can always trust Braum.
โอ้ โห สุดยอด <coughs> เอาละครับ ก็จบแล้วสำหรับเกม League of น้ำตานะครับผม <laughs> นานเหลือเกิน